ส
อืม
วัสดีก่อนสวัสดีก่อน นี่ทุกหันหน้ามาเห็นไหม
ดูตรงกระแสจิตเรียกถูกก่อนดู เอ๊ะ
โอเคเอาเข้าตรงนี้ ไม่ไม่เข้าที่สตอรี่ก่อน ไม่ใช่ เออนั่นแหละ สวัสดีสองพันกว่าท่านนะครับผม
ยังไม่ถึง
อ๋อสองคนนี่หว่า
ยี่สิบกว่าท่านอยู่ กูกำลัง
สุพลัง
เต้น มีเสียงเพลง
ใครมาแอบส่อง
อือ อือไงกลางหูเลยกลางหู เฮ้ยทูควันออกปากหรือเปล่า
ไม่พี่ปิวดังไฟ
เอาเหรอ
หนาว เสียงเสียง
ร้อยกว่าคนละร้อยกว่าคนละ
เสียงล่ะ ฟังเสียงนี่
เสียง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 มาเปล่า เสียงเราเนี่ย
เปิดเสียง ปิดเสียงอยู่ปิดเสียงอยู่เนี่ยเปิดเนี่ยกดเนี่ย
นี่มันเสียงอันนั้นไม่ใช่เหรอ
เอ่ออันนี้ไม่ใช่ก่อครับอันนี้กระตุยครับผมเดี๋ยว <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
เสียงมาไหมไม่
เอาเสียงมีเสียงมีไหม
ได้ยิน อ๋อนี่ไงตรงนี้
เอา
เพิ่มระดับการเสียงอ่ะเพิ่มแล้วนี่ เพิ่มแล้วนี่ทำไมเสียงไม่มา
มามามานี่มาเดี๋ยวแป๊บนึง จับไปจับไป อย่างนี้เนาะแล้วก็ นี่
ไหม ไม่ถ่ายอยู่ดีเดี๋ยวออกใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่
อ่าอ่าโอเคเอาเอาไปส่งหลังคาแล้วเอาเอาเอาหายหายหาย <laughs> เขาบอกว่าอย่าตีกันเห็นไหม บอกแล้วทำมาแล้วด้วยกันนะ
ไม่ใช่มันเสียงพี่วี
อ๋อมันคือพี่เบียร์
อ้าว
เอามานี่อ่ะเอาเอาโทรศัพท์นี่ไป
ไม่เสียงไม่มา เสียงมาไหมคะสวัสดีค่ะมาใช่ไหมคะอ๋อไม่มาเขาจะรู้ได้ไงเป็นเราเนาะเออ
มามา เออแต่โทรศัพท์เราเลยมีปัญหา
<laughs>
เอาเอานี่ไป
โทรศัพท์มีปัญหา
อ่ะ ตอนนี้สองแทงน้ำแล้วเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มือกล้องนิ่งๆหน่อย
พยายามนะครับผม
มือกล้องนิ่งๆหน่อยนะครับ
ทุรู้ไหมเนี่ยมีคนแอบส่องทุ โทรหาพ่อปิวก็ไม่รับในไปขนหญ้านะครับ
รู้รู้หรือเปล่าแต่ว่าแม่ใบตองรู้
แม่ไม่ตอง
อ๋อนี่ไงนี่เสียงมาแล้ว
โอ้เสียงชัดอยู่นะ
เสียงชัดอยู่เสียงชัดอยู่
เสียงจากกล้องนะครับ
สวัสดีสามร้อยกว่าท่านนะคะ วันนี้ สวัสดีวันจันทร์นะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินนาเดียแล้วก็แอดมิน
อ่ะ
ก่อนะคะ วันนี้มือกล้องของเราคุณสุภชัยบอกทุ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 ครับ
ใครนะ
<laughs> คุณสุภชัย
ใคร สุชัยไหน
สุภชัยไง
ใครอ่ะไม่รู้
สุภชัยครับผมไง
ไม่รู้จัก
เหรออ๋อได้ข่าวว่ากินนอนด้วยกัน
<laughs>
แป๊บเดียวเธอลืมเลย
อยู่นอนด้วยกันสามคนนะครับ
อืม เสียงเบาหรือเปล่า เพราะแอดปีนต้นไม้สองมิถุเสียงเบาค่ะ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เอ่อเป็นอุปกรณ์
อ่าไม่ไม่ไม่มีไมค์
ไม่มีไม่มีไมค์นะคะอ๋อแต่ว่าพอดีว่ามีตากล้องเขาถือกล้องให้นะคะนี่เขาบอกว่าเขามือนิ่งสุดละในการมาส่องทุให้นะคะ
ไม่ไม่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
โอ้
เอออ่ะเออ
อ่า เสียงเบาเสียงเบาเขาบอกเสียงเบา
เนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งส่องพี่ทูประมาณสองชั่วโมงนะครับ
วันนี้อาจจะเสียงเบานิดนึงนะคะ ต้องขอไปทุกท่านด้วยเนาะถือว่าวันนี้เป็นแบบต้อนรับวันจันทร์แบบสบายๆอาจจะเสียงไม่ดังนะคะนอกจาก แอดมินขออนุญาต save เสียงด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต save เสียงนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้มีค่ายเยาวชนนะคะพรุ่งนี้มีค่ายเยาวชนแล้วก็มีอบรมนะคะพรุ่งนี้แอดจะมีค่ายเยาวชนตอนเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายมีอบรมแผนเผชิญเหตุ
อ่า พรุ่งนี้พรุ่งนี้มีอะไรไหม
คุณตกมันพรุ่งนี้มีไลฟ์พรุ่งนี้มีไลฟ์พรุ่งนี้แอดสาวๆมาไลฟ์แทนนะคะ
นี่ไงสู้ๆนะเอ้านี่ไงตุ๋ยมาสิ้นปีจะให้โบนัส
อืม อื
อ่าส่งไมค์มาให้ด้วยครับผม
ม ขอโบแดงแสลงใจได้บอก <laughs> อ่ะ
<laughs> ขอไมค์ขอไมค์แบบดีๆสักสองชุดนะฮะ
อ่ะพี่ อ่า
<laughs>